FXN Studio ภูมิใจนำเสนอ เทพยุทธเหนือโลก ตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบหก นี่เจ้า อยากให้ข้านั้นไปอยู่กับเจ้าอย่างนั้นหรือ ก็เป็นเรื่องจริงแล้วนะ แต่ชั่วพริบตาที่โซ่ผนึกวิญญาณนั้นถูกทำลาย ข้าอาจจะอยากฆ่าเจ้ามากกว่าก็เป็นได้นะ <laughs> ไม่เอาหรอก ข้านั้นไม่ชอบการอยู่ใต้อานัตของผู้ใดนะ หากถึงวันนั้น ข้าอาจจะชิงฆ่าเจ้าก่อน ก่อนที่เจ้านั้นจะมาฆ่าข้าก็เป็นได้นะ <laughs> ฝีปากร้ายยิ่งนักนะ ข้าอยากจะเห็นเหลือเกิน ว่าเจ้านั้นจะมีความสามารถใดถึงมาฆ่าข้าได้นะ เมื่อถึงวันนั้น เจ้าก็จะได้เห็นเองแหละ แต่ตอนนี้พวกเรานั้นจะต้องออกจากสถานที่แห่งนี้ก่อน ใช่ไหมล่ะ เออ เออ ข้ารู้แล้วนะ ตอนนี้พวกเรานั้นควรไปที่แห่งใดกัน หรือว่าจะกลับดาววารีจันทราดี นั่นน่ะไกลเกินไป ใช้หอกทะยานดวงดาว อย่างน้อยต้องใช้เวลาถึงสามเดือนน่ะ ไปยังดาวฝนวายุก่อนดีกว่า ที่นั่นน่ะอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้มากนะ และข้าเองก็ต้องการไปยังที่แห่งนั้นด้วย แต่ด้วยสภาพเช่นนี้ มันคงวุ่นวายอยู่ไม่น้อยเลย ข้าเข้าใจแล้วล่ะ เช่นนั้นข้าจะค้นหาทิศทางก่อน แดนมรณะเยือกแข็งนั้น มีแสงดวงดาวเพียงน้อยนิดเท่านั้นน่ะ เอ๋ นี่เจ้ารู้เส้นทางด้วยอย่างนั้นเหรอ ก็หอกทะยานดวงดาวของข้านั้นมีแผนที่ดวงดารา แม้ว่ามันนั้นจะไม่ได้สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะ นี่เป็นโอกาสที่ข้านั้นจะได้ทดสอบแผนที่ดวงดาราที่ข้านั้นวาดขึ้นมาเอง แล้วเจ้านั้นจะไปยังดาวฝนวายุทำไมกันล่ะ ท่านพ่อนั้นให้ข้าไปจัดการเรื่องบางอย่างที่นั่นน่ะ เรื่องใดกันถึงได้สำคัญเช่นนี้นะ ถึงกับต้องให้เจ้านั้นเป็นผู้ออกโรงเอง เจเจ้าน่ะอย่ากล่าวถามข้ามากได้ไหมเนี่ย ข้าเองนั้นก็อยากกล่าวต่อเจ้านะ แต่เจ้าต้องรู้ก่อนว่า นี่นะเป็นความลับของสมาคม ซึ่งห้ามไม่ให้แพร่งพรายออกไปสู่คนภายนอกอย่างเด็ดขาดนะ เออก็ก็ได้ ข้าไม่ถามแล้วก็ได้นะ ท่าทางอ่อนโยนเช่นนั้น ผู้ใดมันจะไปสามารถอดทนอดกลั้นได้นะ แล้วเจ้านั้นบ่มเพาะพลังเช่นไรน่ะ พลังหยางหรือว่าพลังเพลิงกันล่ะ แล้วเจ้านั้นจะถามข้าไปทำไมล่ะ ข้าสามารถช่วยให้เจ้านั้นหาอาจารย์สอนให้เจ้านั้นบ่มเพาะความแข็งแกร่งของตนเองเพื่อค้นหาแก่นแท้ของพลังแห่งตนเองได้นะ เรียนรู้ด้วยตนเองนั้น กับการมีผู้ชี้แนะนั้นความเร็วมันต่างกันมากเลยนะ เจ้านั้นเป็นผู้ที่มาจากดวงดาวที่ต่ำต้อยนี่ คงจะไม่มีใครมาคอยชี้นำให้เจ้าในเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะ เฮ้ นี่เจ้า จะหาอาจารย์ให้ข้าอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วล่ะ ในสมาคมนั้น มีความพร้อม หากคิดตามหายอดฝีมือ ที่บ่มเพาะพลังธาตุเดียวกันกับเจ้านั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอก เจ้าอย่ามองข้าเช่นนั้นสิ ข้าเองก็มีอาจารย์หลายคนนะที่คอยชี้แนะอยู่ ไม่ดีกว่านะ คงไม่มีผู้ใดสามารถชี้แนะแก่ข้าได้หรอก เดี๋ยวสิ มันไม่ได้เป็นผลร้ายกับเจ้าเลยนะ พลังของข้านั้นเป็นธาตุที่พิเศษยิ่งกว่านะ คงไม่มีผู้ใดสามารถชี้แนะให้แก่ข้าได้จริงๆธาตุพิเศษอย่างนั้นเหรอ แล้วมันพิเศษเช่นไรล่ะ คงมีแต่ จะต้องแสดงให้นางเห็นเท่านั้นสินะ นี่ยังไงล่ะ ธาตุพลังพิเศษของข้าน่ะ นี่ นี่มัน เพลิงมาอย่างนั้นเหรอ ทำไมถึงได้มีธาตุที่แตกต่างกันดำรงอยู่ด้วยกันได้ล่ะ ความเยือกเย็น ที่สลับกับความร้อนระอุ พลังหยางและพลังแห่งความชั่วร้าย พลังที่แตกต่างกันแต่กลับหลอมรวมกันได้อย่างสมบูรณ์ พลังเช่นนี้เขาสามารถต้านทานมันได้ยังไงน่ะ ในตอนนี้เขามีการบ่มเพาะอยู่ในเขตแดนเทวะ หากวันใดที่เขาบรรลุสู่เขตแดนราชันเทวะแล้วก็ เพลิงมารของเขานั้นจะสามารถสำแดงพลังอำนาจที่ไม่มีผู้ใดนั้นสามารถคาดคิดได้ เป็นเช่นไรล่ะ คนของสมาคมเจ้านั้นมีผู้ใดที่สามารถชี้แนะพลังธาตุของข้าได้บ้างล่ะ ตอนที่เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นเช่นไรบ้างล่ะ สมาคมของเจ้านั้นมีคนที่มีพลังเฉกเช่นนี้หรือไม่ล่ะ ไม่มีหรอก หากวันใดที่พวกเราทั้งคู่นั้นสามารถทำลายโซ่ผนึกวิญญาณ ข้านั้นจะไม่ฆ่าเจ้า แต่ว่าเจ้านั้นจะต้องตกลงกับข้าก่อน เช่นนั้นก็ดี กล่าวมาสิว่าเจ้านั้นต้องการเช่นไรนะ เป็นผู้ติดตามของข้ายังไงล่ะ ไม่ละ ข้าไม่รับข้อเสนอนั้นเด็ดขาดนะ ข้ากล่าวไปแล้วนี่ว่าข้านั้นไม่ต้องการที่จะอยู่ใต้อานัตผู้ใดนะ เป็นคนของข้ากับติดตามข้านั้นมันไม่ได้เหมือนกันสักหน่อย แต่สำหรับข้าแล้วสิ่งนั้นนะมันเหมือนกันโดยสิ้นเชิงเลยล่ะ ถถึงจะเป็นเช่นนั้นเถอะ ถึงข้าจะยอมให้เจ้านั้นเออเออ ให้โอกาสเจ้าได้ ได้ได้เกี่ยวข้านะ <laughs> ฐานะของเจ้านะคือคุณชายสามเสียเอี่ยวนะ หากว่าข้าไม่เกี่ยวเจ้า ก็คงไม่มีผู้ใดมาเกี่ยวเจ้าแล้วล่ะ เจ้าคงไม่ได้โดดเดี่ยวถึงเพียงขั้นนั้นใช่ไหมเนี่ยฮะ <laughs> อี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 เจ้าบ้าเอ้ย <laughs> ท่าทางของนางนั้นดูสงบลงมากเลยนะ ข้านั้นไม่เคยเห็นภาพเช่นนี้มาก่อนเลย มันคงจะเป็นเพราะโซ่ตรวนวิญญาณใช่ไหมนะ หรือว่า นางนั้นจะชอบข้ากัน <laughs> หนึ่งเดือนต่อมา นี่นะเหรอดาวฝนวายุนะ ดูแล้ว มันช่างงดงามอย่างมากเลยนะ รอจนกว่าข้านั้นจะแข็งแกร่งมากพอก่อนเถอะ ข้าจะต้องเป็นจักรพรรดิแห่งดาวฝนวายุให้จงได้นะ ดาวฝนวายุนั้นจะต้องอยู่ใต้อานัตของข้าแต่เพียงผู้เดียว ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็จะต้องมีความพยายามให้มากกว่านี้นะ อย่างน้อยเจ้าก็ต้องมีความสามารถที่จะเอาชนะจักรพรรดิดาวดวงนี้ให้ได้ซะก่อนนะ ฮึ เจ้าก็คอยดูก็แล้วกัน เอ่อ อะไรของเจ้ากันเนี่ยฮะ ดาวฝนวายุนั้นปราศจากจักรพรรดิดวงดาวนะ ข้ารู้ว่าเจ้านั้นมาจากดาวที่ต่ำต้อย แต่เจ้าอย่าทำเป็นไม่รู้เรื่องนี้จะได้ไหมนะ หา ปราศจากจักรพรรดิดวงดาวอย่างนั้นหรือ ข้าได้ยินมาว่าเขตแดนราชันจักรพรรดินั้นมีการดำรงอยู่เพียงน้อยนิดนี่ แต่สมาคมของเจ้านั้นไม่มีเลยหรือไง สมาคมของพวกเรานั้นมีคนที่แข็งแกร่งเช่นนั้นอยู่ แต่ว่าเพียงความแข็งแกร่งนั้น มันยังไม่เพียงพอ การที่จะเป็นจักรพรรดิดวงดาวนั้น ไม่ได้มีเพียงความแข็งแกร่งก็สามารถเป็นได้หรอกนะ แต่มันจะต้องประทับชีวิตของตนเองไว้กับแก่นแท้ของดวงดาว สิ่งนี้นะจะนำพาอันตรายมากมายมาสู่พวกเขา แม้ว่าจะเป็นยอดฝีมือแห่งเขตแดนราชันจักรพรรดิก็ไม่สามารถที่จะพลาดพลั้งได้นะ และถ้าหากถูกแก่นแท้ของดวงดาวกลืนกิน ก็จะไม่สามารถมีชีวิตกลับมาได้อีกนะ ยอดฝีมือเหล่านั้นมีอยู่ไม่มากนัก หากว่าได้กลายเป็นจักรพรรดิดวงดาวไปแล้ว นั่นก็คือ ได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับดาวดวงนั้น เมื่อวันใดที่ดาวดวงนั้นถูกทำลาย จักรพรรดิดวงดาวก็จะตายไปด้วยอย่าไม่ต้องสงสัยนะ แน่นอนว่ามันเคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาแล้ว มันเป็นเหตุผลที่พวกเขาอยากอยู่ในที่ของตนเอง ดีกว่าจะมาเสี่ยงเช่นนั้นน่ะ เป็นหนึ่งเดียวกับดวงดาว เช่นนั้นมันก็เป็นแบบเดียวกับข้าและเจ้าอย่างนั้นหรือ มันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอก แต่นี่นะเป็นการเชื่อมต่อเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น เป็นเหตุผลว่า ทำไมดาวแห่งการบ่มเพาะมากมายจึงไร้ซึ่งจักรพรรดิดวงดาวยังไงล่ะ และดาวฝนวายุเองก็เป็นหนึ่งในนั้น เช่นนั้นแล้วทำไมเจ้านั้นถึงยังอยากเป็นเอ่อจักรพรรดิดวงดาวอีกอย่างนั้นหรือ แม้มันจะอันตรายแต่ผลตอบแทนของมันนั้นก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะ ทุกสิ่งนั้นล้วนแล้วแต่มีข้อดีและข้อเสียของมัน มันก็เหมือนกับยามที่มองดูผู้คนที่ได้พบพานน่ะ หรือว่า ดวงดาวที่อยู่ในแดนมหันตภัยนั้น ก็อาจจะเป็นดวงดาวที่ลอยอยู่บนอากาศนะ ในตอนนั้นกุยจูไม่ได้บอกข้าในตอนที่ข้านั้นกำลังถามเขา แต่เมื่อได้ยินเซียวเยียวกล่าวแล้ว ข้ามั่นใจว่ามันจะต้องเป็นแก่นแท้ของดวงดาวอย่างแน่นอนนะ แล้วเจ้ารู้หรือไม่ล่ะ ว่าพวกเรานั้นจะสามารถหลอมรวมกับแก่นแท้ของดวงดาวเช่นไรนะ แล้วเจ้านั้นจะกล่าวถามข้าเรื่องนี้ทำไมเนี่ย ตอนที่เก้าร้อยยี่สิบแปด ข้าก็ ถามไปงั้นๆแหละไม่ได้อยากรู้หรอก ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยสักนิดเลย ฮะ อะไรของเจ้ากันเนี่ย หากว่าสักวันได้กลับไปยังที่นั่น ข้าจะต้องพิสูจน์เพื่อทำลายความสงสัยนี้ให้จงได้ หากว่าสิ่งนั้นคือแก่นแท้ของดวงดาว หากว่าข้านั้นสามารถหลอมรวมเข้ากับมันได้แล้วก็ หากว่าข้าทำสำเร็จ ข้าก็จะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนอย่างมหาศาลเลยสินะ เอาล่ะ ไปยังทิศทางนั้นน่ะ สมาคมรัตติกาลชั่วนิรันดร์ณดาวฝนวายุ โห เรือสงครามนั้นเต็มไปหมดเลยนะ เรือสงครามเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นของสมาคมรัตติกาลชั่วนิรันดร์ทั้งสิ้น คาดว่าน่าจะเป็นการขนส่งระหว่างดวงดาวต่างๆที่มายังที่แห่งนี้น่ะ หอเป็นเช่นนี้นี่เอง ใช่แล้วล่ะมันก็เป็นเช่นนั้นแหละนะ <laughs> เอาล่ะพวกเรารีบไปกันเถอะ เออฮะ หญิงสาวผู้นั้นทำไมถึงได้ สวยงามเช่นนี้กันเนี่ยฮะ นางนั้น ไม่เคยใช้กายที่เป็นสตรีควบคุมบุรุษมาก่อนนี่ และท่าทางของเหล่าทหารองครักษ์นั้นก็ทำให้นางพึงพอใจไม่น้อยเลย แม่แม่นางได้โปรดหยุดก่อนเถอะ มิทราบว่าเจ้านั้นมีเรื่องอันใดกับที่แห่งนี้กันนะ ข้าต้องการพบผู้นำสมาคมดาวฝนวายุ ฮาหลี่คาเฟิง อ๋อแท้จริงแล้วก็เป็นนายหญิงที่มาจากดาวารีจันทรานี่เอง นายท่านฮาหลีคาเฟิงนั้นกำลังรออยู่นะครับ เชิญนายหญิงทางนี้เลย พวกเรารีบเข้าไปกันเถอะ เจ้านำไปก่อนเลย เดี๋ยวข้านั้นจะตามหลังเจ้าไปเอง เจ้าเด็กนี่มันเป็นใครกันนะ ทำไมถึงได้มีวาสนามากมายอย่างยิ่งเลยเนี่ย ที่ได้เป็นผู้ติดตามของบุคคลที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้เนี่ย พวกเจ้านะ ออกไปกันทั้งหมดได้แล้วล่ะ ก็ก็ครับพวกข้าจะรีบออกไปเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ผู้นำสมาคมที่นี่นั้นค่อนข้างที่จะมีนิสัยหัวรุนแรง และมักที่จะสั่งสอนคนของตนเองอยู่เป็นประจำน่ะ เจ้าอย่าพึ่ง กล่าวอะไรออกไปล่ะ เพื่อไม่ให้เขานั้นมารังควานเจ้าน่ะ เข้าใจแล้วล่ะ เช่นนั้นแล้วข้าจะไม่กล่าวอะไรทั้งสิ้น พวกเจ้านั้นเป็นใครกันนะฮะ ไม่มีผู้ใดสั่งสอนหรือไง ว่าการนินทาผู้อื่นนั้นเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมน่ะ ไอ้เจ้าเด็กพวกนี้นี่ฮะ แล้วพวกเจ้านั้นเป็นใครกันนะฮะ เออฮะ นี่มันพลังอะไรกันเนี่ย ข้าไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างอิสระเลย ปกติแล้วเซียวเยียวนั้นดำรงอยู่ในฐานะที่สูงส่งตลอด นางคงไม่เข้าใจว่า ปลาหมอตายเพราะปาก แม้แต่ข้าที่มากับนางก็พานถูกกระทำไปด้วยเนี่ย ผู้นำสมาคมแห่งดาวฝนวายุ เจ้านะ อย่าได้มาดูถูกกันซะให้ยากเลยนะ จงออกมามังกรสี่ทิศของข้า หอ พลังที่กดดันนั้นกำลังหายไปแล้ว เสียเอี่ยวนั้นเป็นคนทำอย่างนั้นหรือ นางนั้นมีสมบัติวิเศษขั้นสูงอยู่มากมายเลย นี่จะต้องเป็นสมบัติจิตวิญญาณขั้นจักรพรรดิอย่างแน่นอน พลังเหล่านั้นหายไปจนหมดแล้ว ไม่ ไม่ทราบว่าท่านนั้นคือผู้ใดกันนะ ตอนที่เก้าร้อยยี่สิบเก้า ไม่ทราบว่าท่านนั้น คือใครกันนะฮะ ดูแล้วเจ้าผู้นี้ไม่ได้มีอะไรมา ไม่ต้องไปสนใจเขาจะดีกว่า ส่วนพลังวิเศษจากสมบัติขั้นจิตวิญญาณนั้น น่าจะมาจากแม่นางผู้นี้เป็นแน่ เจ้านั้น มีชื่อเสียงเรียงนามว่าเช่นไรนะ ข้าเสียเอ๋อ ส่วนเขานั้นเป็นผู้พิทักษ์ของข้า แล้วไม่ทราบว่าแม่นางเสียเอ๋อนั้น มาดาวฝนวายุต้องการสิ่งใดหรือเปล่าล่ะ หากท่านดูสิ่งนี้แล้วก็จะรู้เองนะ อืม แท้จริงแล้วก็เป็นคนของคุณชายเสียเอี่ยวนี่เอง แม่นางเสียเอ๋อได้โปรดอภัยให้แก่ข้าด้วย ข้าชรามากแล้ว ดวงตาของข้านั้นก็ย่อมชราตามไปด้วยนะ ผู้นำเฟิงนั้นไม่ต้องเกรงใจไป แม่นางเสียเอ๋อ แล้วคุณชายเสียเอี่ยวนั้นจะมาถึงที่นี่เมื่อใดกันล่ะ เขานั้นไม่สามารถมาได้นะ หมายความว่าคุณชายนั้นไม่มาแล้วอย่างนั้นหรือ แล้วเรื่องที่ทางฝั่งนี้จะต้องจัดการล่ะ เรื่องทางนี้ข้าจะเป็นผู้รับผิดชอบเอง เพียงผู้นำเฟิงนั้นให้ความร่วมมือกับข้าก็เพียงพอแล้ว อ๋ออ๋อ ท่านจะเป็นผู้รับผิดชอบอย่างนั้นหรือ แม่นางเสียเอ๋อ ข้าขอกล่าวถามอะไรสักอย่าง ท่านนั้นมีความสัมพันธ์เช่นไรกับคุณชายเสียเอี่ยวนะ เขามอบเรื่องนี้ให้ข้าจัดการทั้งหมดนะ เจ้าคิดว่าเช่นไรกันล่ะ เป็นเช่นนั้นอย่างนั้นหรือ ในที่สุดคุณชายนั้นก็ค้นพบ สตรีที่ทำให้หัวใจของเขานั้นหวั่นไหวได้แล้วสินะ ข้าเคยได้ยินเรื่องของคุณชายนั้นมาอย่างมากมาย คนมากมายต่างคิดว่าเขามีปัญหาเรื่องนั้น แต่ในที่สุดเขาก็มีสตรีของตนเองสักทีนะ แต่ว่าแม่นางเสียเอ๋อผู้นี้ เหตุใดจึงได้มีหน้าตาคล้ายคลึงกับคุณชายหญิงนักนะ นางนั้นคงไม่ใช่บุคคลที่กำเนิดมาจากท่านไอเอ๋อหรอกนะ ความสัมพันธ์ระหว่างนางและคุณชายเสียเอี่ยวก็คงจะเป็น แม่นางเสียเอ๋อ แล้วเรื่องสมบัติบรรพกาลนั่นล่ะ เรื่องนั้นน่ะเอาไว้สนทนากันทีหลัง ข้าเพิ่งจะมาถึงที่นี่ได้ไม่นานนะ ข้ารู้สึกเหนื่อยและต้องการพักนะ สนทนากันวันหลังมันก็คงไม่สายเกินไป อ่าได้เลยขอรับ ข้าจะให้คนนั้นนำพาแม่นางไปพักผ่อนก่อน เจ้านะมานี่สิ พาพวกเขานั้นไปส่งยังที่พัก เริบเสิร์ฟขอรับ แม่นางเสียเอ๋อพักผ่อนให้สบายนะขอรับ แม้ว่า ฮาลีคาเฟิงนั้นจะไม่ได้กล่าวออกมาทั้งหมด แต่เหมือนว่าจะมีคำว่าบรรพกาลอยู่นะ ไม่รู้ว่า ดาวแห่งการบ่มเพาะดวงนี้มีสิ่งใดเกิดขึ้นกันแน่ มันถึงได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับสมบัติบรรพกาลมาเกี่ยวข้องนะ จนต้องทำให้เสียเอียวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย รู้สึกว่ามีบางอย่างนั้นไม่ชอบมาพากล แน่นอนว่าที่เขานั้นไม่ให้กล่าวต่อ คงจะเป็นเพราะว่าไม่ต้องการให้ข้านั้นได้ยินเป็นแน่ แม้ว่าเขานั้นจะไม่ได้รู้สึกหวาดระแวงข้าก็ตาม แต่แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นความลับของสมาคม ต่อให้นางนั้นอยากบอกกล่าวแก่ข้า ก็คงไม่สามารถที่จะบอกกล่าวออกมาได้นะ จวนด้านหน้านี้เป็นที่พักของนายหญิงนะขอรับ อืม มีบ่อน้ำร้อนด้วย น่าสนใจไม่น้อยเลย แถมที่นี่ก็ดูกว้างขวาง ถือว่าพวกเขานั้นจัดการได้ดีจริงๆนะ ที่ผ่านมาข้าไม่คิดว่าเขาจะฉลาดเช่นนี้นะ หากว่าเจ้าได้ดำรงอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ เจ้าอาจจะได้มองเห็นเรื่องราวที่เจ้านั้นไม่เคยได้เห็นมาก่อนมันก็เป็นได้นะ แม้ว่าจะเป็นแค่ช่วงชีวิตหนึ่ง แต่มันก็ช่างน่าอัศจรรย์นะ น่าเสียดายที่ข้าคงไม่สามารถใช้ชีวิตเช่นนี้ไปได้ตลอดนะ จบเรื่องที่นี่แล้วข้าก็คงจะต้องกลับไปอยู่ในฐานะคุณชายเช่นเดิม เฮ้ย ไม่กล่าวดีกว่า ข้าจะไปอาบน้ำชำระร่างกายที่เหนื่อยล้าสิหน่อยนะ เจ้าห้ามแอบดูข้าแม้แต่น้อยนะ หากว่าข้ารู้เข้าแล้วก็ เจ้าได้เจอดีแน่ <laughs> คิดว่าข้านั้นจะกลัวเจ้าหรือไงนะ <laughs> ตอนที่เก้าร้อยสามสิบ หลังจากนั้นเสี่ยเอ๋อ ก็ได้มายังบ่อน้ำพุร้อนเพื่อทำการชำระร่างกาย เฮ้ย ฉันรู้สึกดียิ่งนักเลย เฮ้ย ดีจัง ข้ามาแล้วเฮ้ยย่า โห ความร้อนนี้กำลังดีเลยนะ นี่ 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 นี่เจ้าบ้าหยางใคร จะ เจ้า จะมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย อะไรกันล่ะ ข้าก็แค่อยากชำระร่างกายของข้าก็เท่านั้นนี่ ไม่ได้อยากแอบดูเจ้าเสียหน่อย และอีกอย่าง พวกเรานั้นก็สนิทสนมกันมากพอแล้วนะ อาบน้ำด้วยกัน มันจะเป็นไรไปล่ะ เจ เจ เจ้าบ้า หากว่าเจ้ายังกล่าวเรื่องไร้สาระเช่นนี้อยู่แล้วก็ ข้านั้นจะฉีกร่างกายเจ้าทิ้งซะเดี๋ยวนี้แหละ ที่ข้ากล่าวไปนั้นล้วนเป็นเรื่องจริงทั้งสิ้นนะ ข้านะไม่ได้กล่าวเรื่องไร้สาระเลย เชอะ ไอ้เจ้าบ้านี่ พรุ่งนี้นั้นข้ามีเรื่องจะต้องไปจัดการน่ะ เจ้านั้นก็อ่อนแอเกินไป หากว่าไปกับข้าแล้วก็ เจ้าอาจจะเกิดอันตรายได้ ดังนั้น ไม่ต้องกล่าวแล้วล่ะ ข้ารู้ดีนะ ข้านั้นไม่ควรกล่าวถาม สิ่งที่ข้านั้นไม่ควรจะต้องรู้ เรื่องบางอย่าง การไม่รู้เลย ก็ทำให้ข้านั้นปลอดภัยได้ หากว่าเจ้าเข้าใจก็ดีแล้วล่ะนะ ข้าอาบน้ำเสร็จแล้ว ข้าไปพักผ่อนดีกว่า หรือว่า ข้านั้น ควรที่จะบอกกล่าวแก่เขาดีนะ วันต่อมา หยางไค ได้ทำการบ่มเพาะพลังในห้องพักของเขา กลิ่นอายของเสียเอี่ยวนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว นางนั้นคงจะออกไปแล้วสินะ แต่เหมือนว่า จะรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายของใครสักคนหนึ่งนะ เขตแดนราชันเทวะขั้นที่สามอย่างนั้นหรือ สหายเจ้ามีเรื่องใดกันนะ เฮ้อ เจ้าเป็นผู้พิทักษ์ของนายหญิงเสี่ยเอ๋อสินะ ใช่แล้วล่ะ ว่าแต่เจ้านั้นเป็นใครกันนะ แล้วเจ้ามาหาข้าทำไม นายหญิงกล่าวว่า นางนั้นจะต้องไปจัดการเรื่องบางอย่างกับนายท่านนะ และดูแล้ว คงจะต้องใช้เวลาหลายวัน นางจึงให้ข้ามาดูแลเจ้าแทนนะ ดาวฝนวายุของเรานั้นมีสถานที่ที่น่าสนใจมากมาย รับรองว่าเจ้าจะต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน คือ เจ้าเด็กนี่มัน ใช้วิธีการใดนะถึงได้มาเป็นผู้พิทักษ์ของนายหญิงเสี่ยเอ๋อนะ แล้วทำไมถึงไม่ติดตามไปปกป้องนางกัน แต่นางนั้นกลับสั่งการให้ข้ามาดูแลเขาแทน ข้านั้นต้องขอบคุณในความหวังดีของสหายอย่างมากเลยนะ แต่ข้านั้นไม่ชอบความครื้นเครง และก็ไม่อยากออกไปเล่นสนุกนะ เดี๋ยวก่อนสิ สถานที่ที่ไม่วุ่นวายนั้นก็มีเช่นกันนะ ในวันนี้นะจะมีการประมูลใหญ่ในสมาคม มีสมบัติที่แปลกและมหัศจรรย์อย่างมากมายเลย สหายสนใจไหมล่ะ เฮ้ การประมูลอย่างนั้นหรือ
พบกันใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ